ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครรับแจ้งเหตุมีจระเข้หลุดออกจากบ่อเลขที่ สามสิบเก้าทับหก หมู่ ห้า ตำบลคอกกระบือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จึงเร่งเข้าตรวจสอบ พร้อมด้วยประมงจังหวัดสมุทรสาคร รวมไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ออกมาช่วยกันติดตาม โดยนายพิเชษฐ์กันสุธาอายุ สี่สิบสาม ปีเจ้าของบ่อจระเข้บอกว่าจระเข้ที่หลุดไปมีมากกว่า สิบ ตัว ซึ่งแต่ละตัวยาวประมาณ สี่ เมตร ตัวใหญ่สุดน่าจะถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมสาเหตุจากกำแพงด้านหนึ่งทรุดตัวลงทำให้บ่อแตก ตรงบริเวณหัวบ่อข้างคลอง กว้างประมาณ สอง เมตร จระเข้ก็เลยหลุดออกมาได้ ส่วนการแก้ไขเบื้องต้นขณะนี้ใช้รถแมคโครเอาเสามาปักไว้ ซึ่งมีทั้งหมด สาม บ่อ บ่อที่แตกคือบ่อที่หนึ่ง กว้างประมาณ สามสิบคูณสามสิบ เมตร มีจระเข้ทั้งหมดมากกว่า หนึ่งร้อย ตัว ตอนนี้ได้ไล่จระเข้เข้าไปในบ่อที่สองและบ่อที่สาม และรีบปิดแล้ว ด้านประมงจังหวัดสมุทรสาครกล่าวว่าหากประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงพบเจอจระเข้ให้เร่งแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดสมุทรสาคร หรือหน่วยงานปกครองท้องถิ่นในพื้นที่ ทางเราจะเร่งไล่ล่าจับจระเข้ให้เร็วที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงไม่เกิดความหวาดกลัว โดยวิธีการสังเกตจระเข้ช่วงกลางคืนนั้น ดวงตาจะกระทบกับแสงก็สามารถเห็นได้ชัดเจนมาก โดยในคืนนี้จะเร่งไล่ล่าจับจระเข้ให้ได้ทั้งหมดโดยเร็ว